อ่ะ ดู ชีวิตเด็กหน่วยเด็กหนังนะครับ นี่
วันมันนี่มาอยู่น้ำหนังมันตีมวยวัด
ตีมวยวัด
อืม อืมครับ
ไหนคนไหนเสื้อ เสื้อส้ม
อืม
ยิ้มภาพยนตร์นี่เนาะ
โอ้ สุดยอด
อืมตีมวยวัดเลย
ตะกี้ก็งานวัด
ตะกี้ตีก็ไปลูกน้อง
มีมีฉายาป่ะ
ไอ้ ผมก็ใช้ได้ก็คือ โตโยต้าขวัญใจโลกเกษตรครับ
โตโยต้า
ขวัญใจโลกเกษตร
ขวัญใจโลก
เราเรา
เราเกษตร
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 เออ
โอ้ นี่ครับ จิ้มบัวจิ้มบัวครับ
พัฒนาจักเสีย โอ้บ่เสมอเสีย
ไว้ไม่แพ้
บ่มีเสมอมันก็แพ้
ไปแพ้อยู่จังหวัด
นี่ครับตอนนี้ก็พักกินข้าวเที่ยงกันอยู่นะครับ
บ่เสมอจักเสียมันก็แพ้
กินเสร็จก็คงจะได้ตั้งหนังกัน
เนี่ย
ลุงนายวันนี้ฉายกี่เรื่อง
สาม
สามเรื่อง
พรุ่งนี้สอง
อ๋อ มีสองวัน
สองคืน สองวันสองคืน
วันที่สามกับวันที่สี่ เห็นบอกมีวันที่ห้าด้วย
บ้านหนองแสงแก้งคอ
บ้านหนองแสงแก้งคอนะครับ
วันที่ห้า
ออกไปทางแก้งคอนู่นเลย
แยก หน้าลงพุ่ม
อืม
กิโลครึ่ง
ครับ
วัดป่าหนองแสง
วัดป่าหนองแสงนะครับ ใครอยู่โซนแก้งคอนะครับ วันที่ห้านู่นวัน
พร้อมจะร้องอาทิ
วันนั้นกี่เรื่องอะครับ
ระวัง
สายทอดแก้ง
ทอดแก้ง
โอ้ น่าไปดู แก้งคอนี่ดูหนังดีไหม
ดีครับ
ดีจอใหญ่จอใหญ่
กี่เมตร
สิบหก
สิบหกเมตรนะครับ ใครอยากดูหนังสอดแจ้งนะครับ แก้งคอนะครับ
เขาบอกลาเขาบอกลา
ฮอดเบิด
โอ้
โลกเลยเหรอ
บ่อยพยจิตเอาจิตเมื่อนั้นไอ้ผ้าไงไปใช้เฉยเห็นเจ้าผู้เดียวเนี่ยก็ขึ้นจอเงี้ยเงี้ยเงี้ยอยู่มึงคนในโทรศัพท์ด้วย